อันนี้เพิ่นเว้าว่าอั่นของห้องลง
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน map แต่งเล็บใน Roblox ค่ะ เรามาเล่นไปแล้วรอบหนึ่งเราได้ที่สองเว้ย
เมียแอแหล่
เรามาเลือกเล็บระหว่างรอดีกว่า
กิน
เอาอันนี้เลย
เฮ็ดกับข้าว
ว้าวสวยมากแต่ทำไมมือมันใหญ่กว่าแขนวะเนี่ย
ย้านมันบ่แล้วมันต้องว่า
ว้าวตรงนี้ อ้าว เริ่มแล้วเหรอเนี่ยกำลังจะพูดเลย มาแคะขี้เล็บกัน โหขี้เล็บก็มาว่ะรอบนี้
เฮ็ดน่ะมันก็แล้วไวอยู่นะ
โอเค
มาลอยมาแลมาลอย
สีที่มันสวยๆ เอาสีอะไรดี เอาสีม่วงแล้วกันนะ เอาอันไหนดี อันนี้ละกัน
บอกหลายเทื่อแล้วให้ให้ฝึกเจ้าของให้ไวกว่านี้
ทาสีม่วงไปเลยจ้า
ไปอยู่กับคนอื่นเขาเขาสิซัง
เอ้ยทำไมแรงทาแหละ
ไปอยู่นำคนอื่นเขาเขาสิซังก็บอก
โอเค มา ตะไบเล็บเพื่อความสวยงาม มา น่าอัศจรรย์ เอารูปอะไรดีทุกคน
อืม
เฮ้ยเอา
เฮ็ดงานกินเรือนคน
อะไรดีวะ เอาดอกกุหลาบหรือว่าอันนี้ดีอะ เอาดอกกุหลาบแล้วกัน ดอกกุหลาบสีชมพูมีไหม เอาสีนี้ก่อนสีนี้ก่อน มันก็ออกชมพูอยู่แหละ โอเค ทาไป สุดยอด ใครส่งอะไรมา อืม ถ้าเราไม่ใส่จะเป็นไรไหมอะอ่ะ ใส่หัวใจดีกว่า อันนี้ไหมใส่ประมาณนี้กันนะ เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรได้ไหมเนี่ย เราอยากแตกตกตกแตกตกตกแต่ง
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เรือนผีหลอกน่ะก็เรือน
โอเค
เรือนขึ้นเรือนใหม่
อ่า ประมาณนี้ เรายังแต่งไม่ได้เลยเราจะเอาไว้ข้างบนดีไหมอ่ะ
ทำไม เราทุกเทื่อยามมื้อเช้า
โอ้ย
แล้วก็เห็นเลาว่าหั้นล่ะขี่รถสวนกันว่าหั้นล่ะบ่ได้ไปซื้อขนม
อุ๊ย ขออภัย
เห็นเขาเข้ามาส่ง
อืมเอาก็เอามา ของคุณ เออ ของใครวะเนี่ย
ได้ให้งาน
อุ๊ย อันนี้ทำไมมันดูแปลกๆไม่รู้นะทุกคน ของฉันสวยกูอะ เราจะกักคะแนนไม่ได้นะ อ่ะ เราให้หนึ่ง <laughs> เรากักคะแนนเพราะเราอยากได้ที่หนึ่ง
อืม
ของเรา ไม่ใช่ของเรา อันนี้เราไม่ให้ดีกว่าไม่ตกแต่งอะไรเลย
อืม
เราไม่ให้ สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ
มื้อนั้นน่ะ
ให้ฉันเธอ ฉันแต่งสวยแต่ทำไมมันขึ้นแค่นิ้วโป้ง
บัก บ้านคนส่งของ
นิ้วชี้นิ้วก้อยวะเนี่ย
มันบ่ได้ล็อกบ้านบ่ได้ล็อกออฟฟิศบ่วุ่นมึงคิดเบิ่งอะเกียบสิพากันได้ขายนาใช้หนี้เถ้าแก่ตั่ว
อ้าว กักคะแนนชัดๆทำไม
ของอยู่ในบ้านมึงคิดเบิ่งบ่แม่นบ่แม่น
ฉันไม่ โคตรขี้โกงเลยว่ะ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
คุณเป็นอะไรคิดว่าคุณแต่งสวยแล้วคุณจะแบบ
แสนพู้นน่ะ
กักคะแนนกับฉันเนี่ยนะ เออ แต่ฉันก็กักคะแนนนี่นา
บัดนี้เอากุญแจล็อกห้องแม่ไปล็อกประตูน้อยน้อย
นี่นา
ประตูข้างน่ะ
<laughs> แล้วรอบต่อไป
บัดนี้โทรศัพท์ก็มีเป็นคือบ่ไลน์มากูไลน์ไปบอกเขา
ทำไมเล็บเขาสวยจังเลยเล็บสวยจังเลย
เพราะว่าอีเลียมมันล็อกมันล็อกห้องผู้จัดการ
เออ
แล้วกุญแจปิดบ้านมันอยู่ในห้องผู้จั จัดการบัดนี้แม่ก็บ่รู้เพราะว่าแม่เอาโปดหัวแล้วแม่ก็ย่างออกมาเลยแม่บ่ได้สนใจหยัง
โอ้ยเมื่อไหร่จะมานะฉันรอไม่ไหวแล้วนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วนะ
บัดนี้มาโทษว่าแม่เป็นหยังคือบ่เอากุญแจออกมา
โอเค สามสอง หนึ่งนะคะทุกคนเออ
เอากูสิไปรู้นำสูติแม่เลยว่าจั่งซี้
เราปีนได้ด้วย
บ่แต่ฮอดยามมื้อเช้าแล้วแม่ไปเฮ็ดงานแม่บ้าน
โอเคมาเริ่มแรกเราต้องไขขี้เล็บก่อนนะคะ
เจ้าคือบ่เอากุญแจออกมาไว้ให้ผม
แค่เล็บเก่าไม่ใช่ขี้เล็บหรอกทุกคน
เอากุญแจเราไปไสแม่เลยว่าจั่งซี้พู้นเขาเอาไปล็อกบ้านไว้พู้น
เราต้องพูดให้สุภาพนะคะ
เอ้าเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้ จักแหล้วผู้ใดบอกให้ล็อกล็อกบ้านล็อกอั่นล็อกห้องเป็นคือบ่เอากุญแจบ้านออกมา
รอบนี้เอาเป็นสี อะไรดีนะเอาสีขาวดีกว่า
ให้แม่แหม กูสิดีดแข้วมึงแหล้วแม่เลยว่าจั่งซี้
แล้วก็เอาประมาณนี้
บัดพอแต่อีเลียมมาแม่ก็ถามอีเลียมเลียมคือบ่เอากุญแจบ้านออกให้บักโต้งล็อกบ้านบ้านบ่ได้ล็อกเลยเห็นบ่นี่
ก็ชอบนานๆก็ชอบนานๆไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันฉันบ้างไหม
นี่หลักฐานแม่ก็ว่าจั่งซี้แม่ก็ถ่ายรูปไว้แม่นบ่
ร้องไงวะ
โอ้ฉันลืมฉันลืมพะนะ
โอเคมาตาใบเล็บเหมือนเดิม
มึงคิดจั่งใด
ขออภัยในเสียงรบกวนนิดนึงนะ
บักโต้งว่ากูบ่ได้นอนหมดคืนเลยพะนะ
เอิม
อันนี้ก็แล้วแต่มึงมึงจั่งบ่โทรบอกเขา
เราเอาเป็น แมงกะพรุนละกันนะ
โทรบอกเราก็ได้กูว่าแม่แม่ก็ว่าจั่งซี้แม่นบ่
แมงกะพรุนสีม่วงเลย มันน่าจะตัดกันได้
เอ๊ โตคิดจั่งใดโต้งแม่ก็ว่าจั่งซี้
บางทีเราก็ต้องเลือกสีที่มันคล้องจองกันแบบ
เอากุญแจล็อกนั่นมาล็อกบ้านไปกุญอันเดียวกันก็บอกแล้วกุญแจน่ะ
สีตัดกันสวยๆนะคะ
เถ้าแก่รู้นี่โตตายเลยเดะนี่เลยว่าจั่งซี้
เราไม่อยากใส่เลยอะทุกคน เราไม่รู้จะใส่อะไรอะ
บัดนี้มื้อมื้อวันเสาร์ไปเอาของบ้านไผ่เถ้าแก่เอิ้นเข้าห้องเย็น
ไม่รู้ว่า
เอิ้นเข้าห้องเย็นมานำ
จะชอบมันกันบ้างไหม แต่ชอบนานๆร้องไงไม่รู้นะคะ
เขาตั้งเขียนใบลาออกแหมบ่ได้เข้าห้องเย็นนะ
เราอยากใส่เยอะๆจังเลย
บัดมาเว้าสู่แม่ฟังว่าเถ้าแก่เอิ้นเข้าห้องเย็นเว้าเรื่องงานนี่ล่ะพะนะมันว่าขี้หนีมาผัวกูเลยว่า
อุ้ย เอาขึ้นมา เออ ก็อยากใส่สักสองสามอันนี้ได้ไหมอะทุกคน
กูรู้มาแล้วกูยอมบอกกูแล้วว่าเข้าห้องเย็นมีแต่เขียนใบลาออกทั้งนั้น
จึ๊บ มันก็จะบังแมงกะพรุนไปนะสิไม่เป็นไรหรอก
บัดนี้มันก็เลยมาหนักแม่เด้อบัดแม่เมื่อยแรง เมื่อยเว้าอีหลีเด้อเมื่อย
เราเน้นความสวยงาม เราไม่เน้น
ยกเคียงซักผ้ายกตู้เย็น
ชนะหรอก คือคนนี้เอารูปดอกกุหลาบเหรอเนี่ย
ล้างถ้วย ฟ้าวเรื่องงานของเจ้าของยามมื้อเช้าฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วเร็วเร็ว
จะระบายดีไปไหนจ๊ะ
แล้วก็กินข้าวแม่กินข้าวสี่โมงเช้าซุมื้อ
เอออันนี้เชยมากเลยอะ ถ้าได้ที่หนึ่งฉันงงแล้วรูปเนี้ย
บัดนี้พู้นกินข้าวบ่ายสาม
รูปเนี้ยรูปเนี้ย
สี่โมงแลงบ่ายสามซุมื้อ
ถ้าได้ที่หนึ่งฉันงงมาก
ข้าวเที่ยงนะ
กูสวยนะ แต่ของฉันสวยกว่า
น้องก็บ่เอาเมีย
ฉันต้องสวยที่สุด
บัดนี้มันบ่มีคนเด้เขาออกกันหมด
จ้า ฉันต้องสวยที่สุด
ซังกูนั่นตั่วแม่เลยว่าจั่งซี้
ว่าแต่ห้องนี้มีกี่คนเนี่ย
เขาบ่ซังเจ้าดอกเจ้าร้ายเขารู้อยู่ดอกว่าเจ้าร้าย
ถ้าเราถ้านับเราก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนเองเหรอโอ้ยสาม
แต่ว่ามื้ออื่นเถ้าแก่สิเข้ามาอยู่ดอก
อะไรวะเนี่ยทำไมคนน้อยจัง
เถ้าแก่ว่าสิเข้ามาวันจันทร์
ทำไมเขาไม่โหวต
เข้ามาได้ก็บ่กล้าเว้านำเจ้าดอกพู้น
โอ้ ทำไมได้คะแนนเยอะ
มันเว้าไปได้เพิ่นก็สิว่าเซยๆแต่ก็สิว่าจั่งซี้คือเก่า
มันสวยตรงไหนมันเชยมากเลยนะ ถามจริง
มันทันได้กินข้าวกินน้ำไป
เนี่ยของฉัน ให้แค่ให้แค่หก เมื่อกี้กับพุ่ง
แม่ทอดไข่ตั่วให้น้องกิน
ให้แค่เจ็ดเลยนะ ไอ้รูปเมื่อกี้เชยกว่ารูปของฉันอีกไฮ
ทอดไข่อั่นราดซอสบักเขือเทศ
อย่างน้อยฉันก็ได้ที่สองนะจ๊ะ
กินหลายไป โอ๊ยมันสิแซ่บบ่ล่ะ
ว้าย ทุกคน ทุกคนชอบคลิปยาวๆหรือว่าคลิปสั้นๆเราจะได้ถ่ายแบบ
มันบ่แซ่บดอกของเซเว่นนะ
เราจะได้อัด
มันเปิดกล่องนะ
อัด อัด ถ้าคนชอบคลิปยาวๆเราก็จะอัดนาน ถ้าทุกคนชอบคลิปสั้นๆเราก็จะอัดไม่นาน
อัน อันอยู่ไลโก้แหมแม่เพิ่งสิรู้แหม
อัดแป๊บเดียว
อันแม่เขามาเป็นน้ำมันเคียงมื้อวานนะบัดนี้แม่เขาก็เลยเว้าสู่แม่ฟัง
อ่า ชอบสีเล็บมากเลยอะ
เดี๋ยวนี้เขาส่งเด็กน้อยไปนอกแหม เฮ็ดแบบอมตะเลย
เอ่อวิ
เลาว่าลูกเลาได้ไปรุ่นแรกแต่ปีกายเนี่ย
ตรงนู้นคืออะไรอ่ะสีม่วง เห็นไหมทุกคน
ไปได้ปีหนึ่งอะล่ะ ปีกายปีก่อนน่ะ
มา ได้เวลามาทำเล็บแล้วสินะ
ไปได้ปีหนึ่งอะล่ะ นี่เข้าปีที่สองแล้วนะเลาว่า มันก็ดีแม่เลยว่าจั่งซี้นะ
ทุกคนฝากไปกดติดตาม
เออ เว้ากัน
ช่องเราด้วยนะ
ลูก อั่น ลูกเจ้าต่อไสถามกันแต่กี้เนาะแต่กี้ก็อยู่มันก็อยู่
บางคนยังไม่ได้กดติดตามหรอก
นสว เนาะ เออ เขาก็อยู่ นสว
เอาสีอะไรดีวะ
คือกันบัดเขาก็ออกเขาก็ย้ายมาอั่น
ซึ่งมันมัน
อยู่วิไลโคกมาต่อแม่นบ่
เราจะแต่งเป็นธีม
เออ แล้วก็รู้จักกันกับพู้นล่ะ
เอาสีขาวเหมือนเดิมดีไหม
ข้อยก็เลยได้เว้ากัน
เอาสีขาวเหมือนเดิม
ข้อยก็เลยว่าลูกข้อยมันไปเฮ็ดฝึกงานอยู่อั่นเอ่ออยู่
เราแต่งเป็นธีมคริสต์มาสดีกว่า
อยู่ชลบุรีตั่วเลยว่าอยู่
คือเราไม่รู้จะแต่งเป็นอันไหนแล้วเอาอันนี้สวยสุดแล้วทุกคน
แต่ก็บ่รู้นำมันดอกจนกว่าว่ามันสิอั่นต่อหรือว่ามันสิจั่งใดก็บ่รู้นำเขาดอก
ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่ได้ไง
ก็เลยว่าจั่งซี้
ทำไมมันแหลกจัง
เออ ลูกข้อยได้ไปญี่ปุ่นแล้วตั่ว
โอเคโอเค
เอ้า คือได้ไปญี่ปุ่น
มันออกสีเงินเป็นนะทุกคนเดี๋ยวนิ่ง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 
คุณครูส่งไป ว่าเรียนจบนะคุณครูส่งไป
ทาก่อนฉันทาก่อนฉันทาก่อน
ได้เอาใบหน้าพู้นเด้อพะนะเพิ่นว่า
ปึ๊บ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 
เอาใบหน้าพู้นเด้อไปฝากคุณครูไว้พะนะ
โอเคทำได้ กดกด
ได้คืนไปล่ะแม่เลยว่าจั่งซี้ ได้แล้วได้แล้วพะนะเพิ่นว่า
อืมตะไบเล็บอีกแล้วเหรอเนี่ย
ได้ไปผู้เดียวก็ได้คืนแล้วล่ะนะเพิ่นว่า
ฉันเริ่มเบื่อแล้วนะ
ก็ดีก็ดีนำก็ดีใจนำแม่ก็เลยว่าจั่งซี้
ถ้าแต่งเป็นธีมคริสต์มาสก็ต้องเอา
อืม ก็บ่ได้คาดหวังอิหยังกับลูกข้อยดอก ว่าแต่ลูกข้อยเอาตัวเองรอดข้อยก็พอใจแล้วก็เลยว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ สีที่มันคล้องจองสีคริสต์มาสมันไม่มีสีแดงเลยเหรอ
อืม ก็พ้อกันโดนโดนค่อยพ้อกันก็เว้ากันส่ำนั้นล่ะ
โหสีแดงฉันอยากได้สีแด
สิคุยคือบักโยนดอก
ง ขี้โกงจังเลยแบบนี้ เอาสีอะไรดีวะ
เจ้าสอบสอบคุย
สีชมพูมันก็ดูไม่ได้ปะเอาสีเหลืองก็ได้นะทุกคน
อืม
สีเงินเงินคิดนานไม่ได้ เดี๋ยวเวลาหมดก่อน
อืม
เฮ้ยเอาคริสต์มาส
แม่บ่อ่านคอมเมนต์ปัดเป็นปัดถิ้มเลยจ้ะ
น้องคริสต์มาส Merry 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 Christmas
เห็นเป็นลายมกเข้ามาแม่ปัดถิ้มปัดถิ้มเลยไร้สาระ บ่อยากอ่านไร้สาระ บ่อยากเสียเบิ่งเสียเวลาเบิ่งเบิ่งแนวอื่นดีกว่า
ร้องเพลงอะไรของเราวะ ไม่ไม่
แต่ว่าอิหยังโดยเฉพาะตำรวจ
ฉันทำได้นะ โอ้ยโอ้ยผิดด้านผิดด้านเออประมาณนี้
อิหยังบุอยู่ในอั่น อยู่ในหยังก็คอยาวติ
โอ้ยทำไมมัน โอ้ยน้องเมอรี่คริสต์มาสฉันต้องรอด
จักว่าเฮ็ดอิหยังจักว่าเว้าอิหยังแม่เปิดเห็นปุ๊บแม่ปัดถิ้มปัดถิ้มเลย
หมุน หมุนให้ฉันเถอะ ฉันขอร้อง
เล่นนี้อย่างเดียวกูบ่ฟังกูบ่เบิ่ง
ถ้าฉันทำนี้เสร็จ เออ
โดยเฉพาะบักโจ้เนี่ยลง
แบบนี้แหละ
อั่นลงอิหยังก็ลง TikTok
ยังชั่ว <laughs> ยังได้อยู่นะ
เดี๋ยวกูสิบล็อกมันออก
โอเค ของเรา โห คนนี้มาแนวดำๆเนิบๆว่ะ
เฮ็ดอิหยังบ่เบิ่งผัวเบิ่งเมีย
เออคนนี้เขาใส่อันนี้เหมือนเหมือนเราเลยอะทุกคน อันนี้อันนี้
อั่น กูบล็อกถิ้มอย่างเดียวเด้อ
น้องคริสต์มาส
อันนี้ อั่น อันนี้แม่ใหญ่โบสเดะนี่ แชตเข้ามาหาแม่ซื่อซื่อในไลน์กลุ่มนี่
อุ้ยรอบนี้คนเยอะว่ะ
แม่ถึงได้เปิดบอก
อุ้ย อันนี้สวยฉันไม่กักคะแนนแล้วฉันเอาไปสอง
บ่อยากรับรู้หยังทั้งสิ้น
ฉันให้ไปสอง
โลกของโคตรกู กูบ่อยากรับรู้
ไม่กักคะแนนแล้วจ้ะ
กูสิเสวนากันอิหยังก็พบกันก็เสวนาไป
ใครส่งอะไรมาขออภัยนะจ๊ะ ถ้าฉันไม่โหวตมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออแต่ก็ติ๊งหน่องติ๊งหน่องติ๊งหน่อง
น่าจะไม่เกิดอะไรหรอกนะทุกคน เพราะว่าเราอะกักคะแนนไง เราต้องการที่หนึ่งเราก็เลยกักคะแนน
เอาเออ โอเคส่ำนี้แหละ
ให้ฉันแค่สาม บ้าหรือเปล่า
อืม
ให้กูแค่หนึ่งคะแนนอุ้ยขออภัยนะคะแบบ
จ้า
หนึ่ง หนึ่ง เป็นไง ได้คะแนนเท่าฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ โอ้ยฉันไม่ได้ที่โหลหรอก ฉันไม่ได้นะจ๊ะเอาฉันได้ที่สามแล้วนะเพิ่งรู้ ตวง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